นะครับมุมน้ำเงินนี้ได้เบซาร์ครับนี่นะครับหัวหน้าค่ายมวยเบซาร์วอริเออร์ครับ
ได้กรรมการพิพัฒน์มั่นคงครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินเกมบนเวทีครับวันนี้
เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ต้องบอกว่ามาแนวใหม่สไตล์ใหม่ครับกับทรงผมสีทองครับทางด้านเจ้า Boulahri Hicham ครับ
นี่ครับเรียกว่าตามเทรนด์วัยรุ่นยุคนี้ครับ เรื่องผมมาสีทองไฮไลท์สวยงามครับ ซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่ง
ครับขยับเข้ามาครับวางด้วยแข้งซ้ายครับบูลาลี่เจอขวาจากทางด้านเจเจครับ
แต่เล่นของสวนครับเจเจหัวแข้งขวาเต็มก้านคอครับ หรือว่าเบาไปหน่อยครับยังเก็บไม่ได้
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับซ้ายกับขวาครับ เช่นเดียวกับคู่ก่อนครับ วันนี้เนี่ยเบซัสวอริเออร์นั้นส่งมาสองรายอีกหนึ่งรายนั่นก็คือนักชกจากอัฟกานิสถานครับนั่นคือชารัมเดลาวา จะเจอกับสมิงดำฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโกดีกีแชมป์ครับในคู่ถัดไป
ส่วนทางด้านเจเจพยายามเดินเข้าไปหาอ่าครับเตะขวาสูงโดนช้อนล่างครับ บูลาลี่เสียหลักล้มลงไป
เอาครับขวายาวๆจากเจเจครับเตะยัดเข้าไปก่อนครับ ไล่เบียดไล่ตอนเข้ามาสับด้วยศอกซ้ายครับบูลาลี่
นี่ครับ ลักไก่สับแบบนี้แม่กาดตรงอะไรก็อันตรายเหมือนนะครับเจเจ พยายามเคลื่องมันขวาขึ้นมายังไม่เข้าเป้า
ขยับเข้ามาครับถีบด้วยซ้ายนำ เจเจนั้นอาศัยช่วงชกครับแกยาวกว่าครับแต่ว่าความหนาอยู่ที่ทางด้านบูลาลี่มาสิครับ ก็มาดิครับเตะขาปุ๊บนี่เจเจคืนด้วยแข้งปั๊บครับ
มารวดเร็วครับเจเจ บูลาลี่ไม่สนใจครับซ้ายกับขวามันเดี๋ยวตัวเองก็มีดีมาสู้เหมือนกันครับ
ครับถีบด้วยซ้ายนำ บูลลี่เตะเข้าไปที่พับนอกเจอกับปั้นขวาครับ
โฉบไปโฉบมาแล้วจิ้มหมัดซ้ายครับทางด้านบูลาลี่ เจเจทีเบรกเกมเอาไว้ครับ
นี่แหละครับกรรมการพิพัฒน์เตือนเลยครับ ติดชึ่งดูใจกันนานไปหน่อยครับ
ครับไม่สะใจโกครับ ต้องเล่นเกมมากกว่านี้เอาครับหัวแข้งขวาน้องมาจากบูลาลี่
เอาละครับ ต่อยมวยไม่ได้จีบกันครับท่านผู้ชมครับ จะไม่จำเป็นต้องดูชั้นดูเชิงกันนานครับ
อยากเป็นผู้ชนะต้องขยันออกอาวุธครับอ่าแล้วฟันศอกซ้ายมาเริ่มโชว์ความหลากหลายครับบูลาลี่วันนี้ยิงลำตัวครับเล่นเป้าใหญ่เข้ามาครับ
โอ้ดูครับท่านผู้ชมโอ้เจอศอกขวาเข้าไปเต็มดั้งจมูกเลยครับ
เอาละครับ สายศอกงัดมาสู้ครับเจเจมีศอกผมก็มีศอกเหมือนกัน
จะเอาความฉาบฉวยมาใช้ครับกับทางด้านเจเจ บังได้ก่อนเก็บไว้ครับแล้วพยายามจะเดินหน้าขยับบวกได้หมัด นะครับวงในเริ่มมัดแล้วครับตามเกมที่ถนัดแล้วหักเสียบด้วยซ้าย
แทงแทงตามสวยงามครับเจเจ บุญลลีก็ไม่สนใจครับพยายามผลักออก ความต่อเนื่องรุนแรงครับ
โอ้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้สปริงข้อเท้าค่อนข้างเร็วขึ้นแล้วครับทางด้านบูลลี่
เจเจเดินถึงตัวครับ จังหวะเสียบเข้าไปตรงๆซ้ายมาจากทางด้านบุลลี่เตะซ้ายยิงหมัดซ้ายครับ
เอาละครับศอกซ้ายจากบูลลี่เจอกับปั้นขวาเอาละครับวงในหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมแล้ววันนี้ครับแม็กนิงเกิร์ลสองพันยี่สิบของเราเป็นน้องเหมยหลินครับ ต้องบอกว่าก็ว่านักมวยบนเวทีนี่ดุเดือดแล้วนะครับ แม่เจอน้องเหมยหลินเข้าไปครับเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหจิตใจ แฟนมวยโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษภายในสนามแม็กมวยไทยเนี่ยโอ้ใจต้องบอกว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เกมระหว่าง ทางด้าน เจเจกับบูลลี่ครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เร้าใจเลยครับ กระแทกเข้ามาแล้วบวกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงยกที่สองครับ
ยกแรกก็ถือว่ามีดีด้วยกันทั้งคู่ครับ เจเจกับบุลลี่ ยกนี้เจเจพยายามเดินเข้าไปหาครับใส่หมัดขวาเข้าไป บุลลี่เก่งหมัดซ้ายรอครับอย่าหลุดจะหลวมมาครับเจเจ
เอาละครับ ขยับเข้ามาถีบมาโดนศอกเลยครับ เอาละครับ จิ้มด้วยหมัดขวา พยายามจะไล่เข้ามาจับในมัดเอาไว้ ตีเข้ามาครับ แล้วก็ลื่นครับทางด้านบูลลี่ ยังดีนะบอกว่าลื่นนี่ช่วยเอาไว้เลยครับไม่อย่างนั้นโดนกำปั้นของทางด้านเจเจครับ
ตามช่วยชีวิตครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เจเจจังหวะนี้ล็อกในครับเสียบเข้าไปเสียบซ้ายเสียบขวามัดมันหนักหนักครับ
อ่านี่แหละครับคล้องก่อนครับ ไม่ต้องคุยกันแล้วครับตอนนี้ครับทางด้านเจเจกำปั้นซ้ายจากบูลลี่ก็รู้ตัวดีครับท่านผู้ชมครับทางด้านเจเจต้องเข้าในให้ได้ครับแต่ตอนนี้บูลลี่มาแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วพยายามจะสู้ได้เอาโดนศอกขวาจากเจเจครับ
หน้าสะบัดกับบุลลี่เจเจมีศอกซ้ายศอกขวามาเติมครับรัดในกรรมการแยกออกมาครับ เกมเริ่มเดือดอีกครั้งครับมวยคู่นี้
นะครับเจเจถีบนำเข้ามา จิ้มด้วยหมัดขวาขวาไหนตีเข้าไปครับ นี่นะครับของดีจากเมืองไทยครับเสียบด้วยซ้าย โอ้แทงคมเหลือเกินครับด้านเจเจ
มีความต่อเนื่องในการเสียบครับเสียบไปเรื่อยเสียบเพื่อชัยชนะครับจะจะเอาลูกนี้ เป็นเกียร์ขันหน้าทีเดียวเนี่ยเสียหลักล้มครับทางด้านบุลลี่
จะพุ่งเข้ามาครับโดนก่อนเลยครับเสียหลักเลยครับ เอาละครับซ้ายจากทางด้านบูลลี่ครับ ขยับจิ้มลำตัวเจเจขวาอีกครั้งแม่จะเสียบหลุดครับ
โอกาสนิดเดียวครับเจเจบุรีพยายามสับศอกซ้ายเอาละครับซ้ายกับขวายังคงดูเดือดต่อไปครับ
เอาละครับขวาอีกทีจับตีได้ไหมบูลลี่พยายามจะขวางหน้าถอดออกมาบวกด้วยศอกโดนแทงสิครับ หลวมไม่ได้เลยครับอย่าไปหลวมให้เจเจครับ
ได้เหลี่ยมความว่าอะไรแกเสียบกระจายครับเจเจ ไม่แต่งตัวนานครับเขี่ยไปเรื่อยหาจังหวะหาจังหวะสับแล้วเสียบครับ
เอาละครับโดนทีบกระเด็นอีกครั้งครับทางด้านบูลลี่เจเจแทงอีกแล้วครับ หนักๆคมๆเลยครับเอาครับศอกซ้ายจากบูลลี่เจเจตบด้วยหมัดหมัดหนึ่งสองครับ ก็คิดให้ดีนะครับทางด้านเจเจไปบวกหมัดกับนักชกจากโมร็อกโกครับ
อย่างอันตรายบุรีหันมาใช้ศอกแก้กับลูกเข้าครับเจเจพยายามบวกกับคืนเสียบขวาตามบุรีก็พยายามมัดสู้ครับหนีไม่ออกก็ต้องสู้กัน
เอาละครับ ตีด้วยขวาแล้วหักเทเลยครับ โอ้ไหนจะทำให้เจ็บตัวไหนจะทำให้ตัดแรงด้วยครับทางด้านเจเจ
เจเจกระโดดเข้ามาครับลอยตัวเตะขวาเข้าไปเสียบขวาตามบุรีพยายามปักด้วยศอกซ้ายครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ ต่างฝ่ายต่างหัวร้อนต่างฝ่ายต่างเล่นกันเจ็บๆหนักๆแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้ครับว่าพี่น้องเนี่ยเอากองไว้ข้างนอกก่อนเลยครับ
นี่ครับนี่คือความมันระดับโลกครับหมุนตัวต่อกามาบุรีเจเจไม่สนครับยิงหมัดขวาเข้าไป
ครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ พยายามตบด้วยฮุกซ้ายบวกด้วยหมัดขวา แล้วหมดยกที่สองครับ โอ้ท่านผู้ชมครับหน้าขนลุกสู้เลยครับเกมการชกของคู่นี้ ไม่รู้ไปโกรธไปเคืองกันมาจากไหนครับ ทั้งบูลลี่อีชามรวมไปถึงเจเจสอแสงอยู่ครับ เขาบอกว่างัดทุกอย่าง ที่มีนะครับนำมาใส่ตะบันหน้ากันอยู่บนเวทีนี่แหละครับ โอ้นี่แหละท่านผู้ชมครับความมันระดับโลกท่านผู้ชมจะพลาดไม่ได้ครับหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบแบบนี้ ท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้นั้นเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามนาทีสุดท้ายให้ได้แก้ตัวแก้ทางกันครับ เอาละครับ
เป็นเกมที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างยิ่งครับอีกสามนาที เรามาเล้าใจกันต่อครับ
ครับเปิดฉากมาเล่นขาก่อนเลยครับทางด้านบูลลี่ เจเจไม่สนโอ้โหแทงโอ้ยแต่ว่าแทงดอกนี้ ต่ำไปหน่อยฟ้องเลยครับทางด้านบูลลี่เอาละครับ
โอ้
ไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันไปครับแต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยครับจังหวะแบบเมื่อสักครู่นี้
โดน โบรนี่สะดุ้งโยกครับโดนเข่าซ้ายเข้าไปเจเจได้โอกาสครับเสียบซ้ายเข้ามาครับมัดในสู้อย่างเดียว
เอาละครับถอดออกมาเจเจขยับโดนศอกกลับเลยครับ นี่ครับลูกอันตรายครับเอาละครับพยายามจะบวกอีกทีเจเจขวาตีด้วยซ้าย แทงด้วยขวาครับ
นี่ครับเข่าในอย่างเดียวครับเจเจนำมาใช้ครับ บุรีพยายามแก้ด้วยลูกศอกอ่ะแล้วต่อยหมัดขวาเข้ามาต่อยเสร็จคล้องบนสู้ครับบุรี
เอาละครับเจเจตีด้วยซ้ายพยายามจะสับเอาหลุดครับ ไล่ต่อครับเจเจหมัด กับมันซ้ายอีกแล้วครับ
ยังไว้ใจไม่ได้ครับบุรีพลังหมัดนี่ยังทรงพลังครับพยายามต่อยหมัดฟันศอกเอามาทุกรูปแบบ
หมัดขวาหมัดขวาเอ้าเมาครับทางด้านบูลลี่เอาละครับเป๋ไปเป๋มาเป็นนาทีทองของทางด้านนักชกไทยเลยครับ
ไล่เติมเข้ามาครับเจเจ ต่อยขวาแล้วเสียบซ้ายเข้ามา
โอ้แต่ว่าประคองตัวเองได้ครับทางด้านบูลลี่ครับ เอาแยกอีกครั้งครับ โอ้โห ขยับเข้ามา ถีบด้วยขวาครับหลุดไป
มา
เพียงต้องขวาครับทางด้านบูลลี่
เป็นโอกาสที่ทางด้านเจเจเติมเข้ามาครับอ้าวแล้วหมุนตัวโอ้ยลูกนี้ ดึงตัวแล้วเตะขาตามแล้วสวยงามครับเจเจ
จังหวะหลังไม่ดีด้วยครับบูลลี่ โดนเลยครับเมื่อสักครู่นี้เอาละครับเขี่ยล่างบูลลี่ต่อยมาซ้ายบวกด้วยศอกขวาจะได้จับแทงเลยครับ
กระชากไปตรงๆครับเจเจบูรีพยายามโต้มาสุดฤทธิ์ครับต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป เอาครับเจเจที่มันขวาโอ้ยหัวที่หัวตรงครับบูรีตรงเข้าไปครับ
นี่ครับเร็วกว่าครับทางเจ้าเจเจครับลักไก่เลยครับ เอาละครับ ขยับเข้าหาใหม่ครับเอาแต่ว่าอย่าไปประมาทไม่ได้นะครับ
นี่ครับแทงซ้ายมาตรงๆครับเจเจตอนนี้ไม่ต้องจับครับเสียบเข้าไปตรงๆรายงานด้วยเข่าในครับบูรีตอนนี้โอ้ยร่วงขาเข่าครับ
โอ้ตับไตไส้พุงต้องมีปัญหาแน่ๆครับ โอ้โดนเข้าไปแล้วครับบูลลี่ชาม เอาละครับเสียนับไป
เครื่องในนี่รวนไปหมดแล้วครับบูลลี่โดนเข่าลูกนี้ครับออกอาการสโลสเลครับ
เอาละครับมาแล้วครับหวังเพื่อที่จะย้ำครับทางด้านเจ้าเจเจครับเอามาเสียหลักล้มลงไปไม่ลุกแล้วครับ โอ้ จุกครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ของดีจากจันทบุรีครับ เข่าจากเจเจสอแสงอยู่ โอ้พิชิตศึกไปในที่สุด เหลือเวลาอีกสามสิบสองวินาทีเท่านั้นครับ
โอ้ยวันนี้แทงได้หนักหน่วงรุนแรงครับเจเจ จัดไปแต่ละครั้งครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ โชว์ฟอร์มหรูแบบนี้เนี่ยน่าสนใจเลยครับ ต้องบอกว่าฟอร์มดีครับสำหรับทางด้านเจเจครับ น่าติดตามครับเจเจสอแสงอยู่ครับวันนี้เอาชนะน็อกไปได้ในยกสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับจังหวะพลาดครับพยายามจะจระเข้ฟาดหางครับโดนแข้งสิครับ ขวาหลุด ซ้ายหลุดก่อนครับพยายามจะเติมด้วยขวาแล้วนี่ครับกระแทกแล้วเสียบครับโอ้โหดิ้นเลยครับ นี่ครับแล้ว ไปรับสภาพปล่อยให้แทงครับ ดูครับกระแทกเร็วมาก่อนแล้วแทงด้วยซ้าย แล้วเสียบด้วยขวาอีกทีครับเติมก็มาสามดอกเน้นๆครับซ้ายขวาซ้ายครับสุดท้ายร่วงครับ และนี่คือเป็นเกมจังหวะที่ปิดเกมครับแทงซ้ายก่อนแทงขวาตามแล้วพยายามจะบวกโอ้แต่จุกไปแล้วนะครับ โอ้โดนขวาเลยครับจุกไปแล้วนะครับดูนะครับแทงซ้ายเกี่ยวมาอีกทีเสียบขวาอูรี่พยายามจะบวกครับโอ้โห จุกครับ มาหายใจอีกทีนี่มันจุกเสียบแน่นครับปิดเกมเลยครับเป็นชัยชนะของนักชกไทยของเราครับไปบนเวทีกันเลยครับ
Let's check out the excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max มวยไทย Facebook Page.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by ways of technical knockout, Red Corner, Jayjay Sor Sangyu. Coming up next, Thailand takes on Afghanistan.
I kinda like.